สวัสดีค่ะคุณแม่ ดิฉันเพชรนภาองค์ตระกูลกิจ นักกำหนดอาหาร ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการจากโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูอาหารเช้าแสนอร่อยแล้วก็มีประโยชน์นะคะ โดยเราจะทำจากธัญพืชโฮลเกรนกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องดูที่บรรจุภัณฑ์นะคะ ก็จะมีคำว่าโฮลเกรนหรือเครื่องหมายโฮลเกรนเท่านั้นค่ะ แต่คุณแม่ต้องระวังสับสนกับผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากมัลติเกรน เรียวเกรน แล้วก็ธัญพืชที่ผลิตโดยออร์แกนิกนะคะ เพราะว่าธัญพืชเหล่านี้อาจจะขาดองค์ประกอบ 3 ส่วนที่สำคัญก็คือเยื่อหุ้มเมล็ด เนื้อข้าว แล้วก็จมูกข้าวนะคะ ค่ะ แต่ละเมนูที่เราจะทำกันในวันนี้เป็นเมนูที่ทำง่าย แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
สุดหล่อพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
งั้นเราไปทำกันเลยนะคะ
เย้ไป
เมนูแรกคือ ซีเรียลโฮลเกรน mix fruity เราสามารถนำผลไม้ที่ลูกชอบมาผสมกับซีเรียลโฮลเกรนได้ค่ะ อย่างเช่น กล้วยหอม สตรอเบอรี่ หรือกีวี ผลไม้เหล่านี้มีส่วนช่วยให้ลูกได้รับวิตามินซีเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ นำผลไม้มาหั่นเป็นชิ้นๆ เทซีเรียลโฮลเกรนใส่ชาม และนำผลไม้วางไว้ด้านบน อาจจะเพิ่มโยเกิร์ตสักนิด ทานคู่กับนมจืด เด็กคนไหนไม่ชอบทานผลไม้ รับรองว่าเปลี่ยนใจแน่นอนค่ะ ต่อไปเป็นเมนูโยเกิร์ต nutty ซีเรียลโฮลเกรน วัตถุดิบที่ต้องเตรียมคือซีเรียลโฮลเกรน โยเกิร์ต อัลมอนด์หรือฮาเซลนัท และลูกเกดค่ะ วิธีทำง่ายมาก คือนำซีเรียลโฮลเกรนมาผสมกับอัลมอนด์และลูกเกด จากนั้นตักโยเกิร์ตมาราดสลับกับซีเรียลที่ผสมแล้ว ให้เป็นชั้นๆ จะช่วยทำให้เมนูซีเรียลมีสีสันมากขึ้นค่ะ เมนูนี้จะได้พลังงานและสารอาหารที่มีประโยชน์ เช่น คาร์โบไฮเดรต วิตามิน แร่ธาตุ และไฟเบอร์จากธัญพืชโฮลเกรน ได้โปรตีนจากโยเกิร์ตและอัลมอนด์ ได้ธาตุเหล็กและไฟเบอร์จากลูกเกด นอกจากนี้โยเกิร์ตยังช่วยแก้ปัญหาเรื่องท้องผูกได้อีกค่ะ ค่ะ อาหารเช้าที่ทำมาจากธัญพืชโฮลเกรน จะอุดมไปด้วยสารอาหารนานาชนิดนะคะคุณแม่ ยิ่งเราทานคู่กับนมและผลไม้ ยิ่งเพิ่มประโยชน์มากขึ้นค่ะ โดยที่แคลเซียมเราจะได้จากนม วิตามินและใยอาหารเราจะได้จากผลไม้ค่ะ
ขอลองชิมหน่อยได้ไหมครับแม่
ได้สิครับไปชิมกันเลย โกโก้ครันช์ทำได้หลายเมนูจริงๆค่ะ ลูกชายทานไม่เคยเบื่อเลย อยากให้คุณแม่ที่กำลังชมอยู่ได้ลองทำกันดูนะคะ เมนูจากโกโก้ครันช์ทำง่าย มีสารอาหารที่มีประโยชน์ และอร่อยจริงๆค่ะ
ช่วงประโยชน์ดีๆ จากอาหารเช้า Nestle Cereal Whole Grain เพิ่มความอร่อยให้โกโก้ครันช์ถ้วยโปรดด้วยถั่วอัลมอนด์สิคะ นอกจากจะเคี้ยวมันกรุบกรอบแล้ว อัลมอนด์ยังดีต่อหัวใจด้วยค่ะ ทั้งอร่อยทั้งมีประโยชน์แบบนี้ รับรองว่าถูกใจลูกรักแน่นอนค่ะ